ก็ฟัง YouTube พระอาจารย์ มาหลายเดือนเหมือนกันครับ
อืม
มาวันนี้ก็ อยากจะรู้แนวทางในการปฏิบัติแบบเข้มข้นครับ
อืม
เย็นตื่นเช้ามาเนี่ย
อืม
จนถึง นอนเนี่ยครับเราควรปฏิบัติอย่างไรบ้างครับ
อืม ก็อยู่กับปัจจุบันนี่แหละ อยู่กับกายในปัจจุบัน อยู่แบบ ไม่มีอดีตไม่มีอนาคต รู้อยู่ปัจจุบันนั่นคือรู้ของจริงของสดสด เราฟังมานานแค่ไหนแล้ว
ก็หลายเดือนมากครับก็
อืม
ก็ฟังหลายๆหลายๆคลิปนะครับ
อืม
แล้วก็ให้พระอาจารย์กล่อมนอนหลับทุกคืนครับ
อืม แล้วที่ฟังมาเข้าใจหมดใช่ไหม
เข้าใจเยอะครับเข้าใจเยอะมากแล้วก็
แล้วมันเข้าจริงหรือยังอ่ะ
ยังไม่เข้าจริงดีครับเนี่ย ถึงแบบ มาหาแนวทางการปฏิบัติแบบเข้มข้นนะครับ
อืม
ก็ ผมถึง สมัครเข้าคอร์สรุ่นที่สิบสามไว้ด้วยครับ
อืม
นะครับ
ก็การเข้าจริงก็คือเข้าถึงไตรลักษณ์ โยมเห็นไตรลักษณ์หรือยังนะในความจริง ในความจริงทั้งหมดอ่ะที่แสดงออกมามันเต็มไปด้วยอาการของไตรลักษณ์ทั้งหมด
ยัง
มันเที่ยงไหม
ไม่เที่ยงครับ
นั่นคือเข้าจริงแล้ว แล้วมันควบคุมได้ไหม
ไม่ได้ครับ
นั่นคือเข้าจริงแล้ว เราต้องทิ้งความเข้าใจเสียเพราะความเข้าใจนั้น มันไม่เที่ยง มันเป็นสัญญา ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
ก็เนื่อสัญญามันไม่เที่ยงนั่นคือการเข้าจริง เข้าจริงในตัวสัญญาว่าสัญญามันไม่เที่ยงจริงๆเราต้องยอมรับความจริงว่าสัญญาคือความเข้าใจที่มันไม่เที่ยง สุดท้ายแล้วความเข้าใจนั้น ไม่ใช่ของใคร
ครับ
แม้แต่ตัวที่อยากจะปฏิบัติเข้มข้นมันก็คือสังขาร แล้วสังขารมันเที่ยงไหมล่ะ
ก็ไม่เที่ยงครับ
นั่นคือความจริงของสังขาร ไม่ว่าจะเป็นเข้าจริงหรือเข้าใจก็ล้วนมาจากสัญญาและสังขารทั้งหมด ตัวไตรลักษณ์มันก็เป็นไตรลักษณ์ในตัวมันเองทั้งหมด ซึ่งเรา จะไม่ได้อะไรเลยจากการปฏิบัติ เราจะไม่ได้อะไรเลยจากการเรียนรู้
ครับก็ ทุกวันนี้เราก็เพียงเรียนรู้ไป เฉยๆซื่อๆครับจนคนรอบข้างบอกว่าเฮ้ยทำไมมึนยังวะเดี๋ยวนี้
อืม
<laughs> งงสิ
มันก็สักแต่ว่าไปมันจะมึนหรือไม่มึนก็ช่างหัวมัน พอเรามาใส่สมมุติทั้งหมด ไม่ต้องสนใจคนรอบข้าง อย่าเอาคนรอบข้างมาเป็นตัวตัดสินชีวิตของเรา รู้อยู่ในตัวเองว่าเรา กำลังรู้อะไร รู้อยู่ตัวเองว่าเรากำลังเห็นอะไร เรากำลังศึกษาอะไรในตัวเองเพราะธรรมะมันอยู่ภายในทั้งหมด ไม่ใช่ภายนอกไม่ใช่จากปากอาตมาด้วยซ้ำแต่มันมีอยู่แล้วในตัวเราเองทั้งหมดที่มันแสดงอยู่ทุกขณะ ทั้งกลางวันกลางคืนมันไม่เคยหยุดการแสดงเลยแม้แต่นอนหลับมันก็ยังแสดงอยู่ในความฝันเรียกว่าสังขาร สิ่งนั้นก็คือธรรมชาติของเขา ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ อย่างณตอนนี้นะครับ ผมคือถือว่าจิตผมนี่พัฒนาขึ้นไปบ้างหรือเปล่าครับตรงที่ว่า คือจิตเราเนี่ย ตั้งปณิธานว่า เราจะไม่ฆ่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดแม้แต่ยุงกัดนะครับเราก็ยัง ปัดหรือเป่านะครับ
อืม
บางทีก็ ยังให้เขาดูดเลือดไปสักหน่อยนะครับ
อืม นั่น เป็นเจตนาของ สังขารไม่ใช่ของจิตเพราะจิตไม่มีอาการ ใดๆเลย จิตไม่มีสภาวะ จิตไม่มีรูปร่างไม่มีรูปไม่มีนาม นั่นที่มันตัวตั้งเจตนาไม่ใช่เจตนาของจิต แต่เป็นเจตนาของอาการแห่งขันธ์ห้า เป็นการดำริของขันธ์ ทั้งหมดเลย นั้นที่เราใช้ทุกวันนี้เราใช้อาการของขันธ์ห้า ใช้ของไม่เที่ยง แม้แต่ตัวที่อยากจะมาเข้มข้นมันก็คือขันธ์ห้าอาการของสังขารที่มันแสดง เราต้องเห็นว่าตัวแสดงมันกำลังแสดงอะไร โดยมีผู้รู้ ที่รู้การแสดง ในตัวเรามันมีแค่สองส่วนเท่านั้นแหละ คือสิ่งที่ถูกรู้ กับผู้รู้ สองสิ่งนี้เขาทำหน้าที่ของเขาแบบตรงๆสิ่งที่ถูกรู้คืออาการเขาก็แสดงออกมาตรงๆเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ผู้รู้ก็รู้ตรงๆ รู้ตามอาการของเขา ไม่ว่าจะเป็นอาการของผู้รู้และอาการของสิ่งที่รู้นั้น ล้วนเป็นธรรมชาติทั้งหมด เราเป็นเพียงแค่มาอาศัยเขา เพราะเราไม่มีอะไรมา เลย
ครับ
ในเมื่อเราไม่มีอะไรมาเลยแล้วเราจะมายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เราใส่ได้อย่างไร ดัดแปลงแก้ไขพันธุกรรมอะไรไม่ได้เลย มันเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติทั้งสิ้น เพียงแค่เรารู้ว่าทุกอย่างมันคือธรรมชาติ และเป็นธรรมชาติที่มันมีอยู่จริง แต่มันไม่มีตัวตนเลย เป็นของสมมุติเป็นของชั่วคราว สักวันหนึ่งก็ต้องดับและเสื่อมสลายไป ทุกอาการดับหมด ไม่มีอะไรตั้งอยู่ได้สิ่งนั้นคือความจริงใช่ไหม
ใช่ครับ
ในเมื่อมันต้องดับทั้งหมดแล้วเราจะไปยึดถือกับมันทำไมรอวันเวลาให้มันดับจริงดีกว่า แต่ก่อนที่มันจะดับจริงเราดับความยึดมั่นถือมั่นต่ออาการทั้งหมด นั่นแหละเราจะรอดปลอดภัย เพราะเราดับความยึดมั่นถือมั่นต่ออาการของขันธ์ห้าก่อนที่ขันธ์ห้าจะดับ ถ้าหากเรายังไม่ดับความยึดมั่นถือมั่นต่ออาการของขันธ์ห้าเราก็จะไปเกิดขันธ์ห้าต่อไปเอง เบื้องต้นเราต้องดับอุปทานก่อน ก่อนที่อุปทานจะดับ ดังนั้นการที่เราดับอุปทาน ทั้งๆที่อาการของอุปทานก็ยังอยู่แต่ว่าเราทำลายความยึดมั่นถือมั่นต่ออาการของอุปทานนั้นเพราะอุปทานนั้นไม่มีใครเป็นเจ้าของ อุปทานนั้นไม่มีตัวตน มันแค่แสดงว่าเป็นอุปทาน ตัณหามันก็แค่แสดงตัวของมันเองว่าเป็นตัณหา ใช่ไหม ทั้งทุกข์ทั้งสมุทัยนิโรธมรรคก็คืออาการ ที่เรามาอาศัยเรียนรู้อาการ สุดท้ายแล้วไม่มีใครเลยที่รู้อริยสัจสี่ ไม่มีผู้รู้อริยสัจสี่ ไม่มีผู้ทุกข์ ไม่มีสมุทัยไม่มีนิโรธ ไม่มีมรรคมรรคก็คืออาการที่สมมติมาใช้ทั้งเฉย เป็นสมมติของโลกใบนี้ทั้งหมด เป็นธรรมของโลก อย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ
แม้แต่ตัวที่โยมบอกอยากจะเข้มข้นมันแค่สมมติว่าเข้มข้น จะเข้มไปเพื่ออะไรจะข้นไปเพื่ออะไร วางก่อนแล้วไปเข้มที่หลังไปข้นที่หลัง ข้นก็สักแต่ว่าข้นเข้มก็สักแต่ว่าเข้ม ไม่ได้ผลอะไรการเข้มข้นเลยสุดท้ายเข้มข้นก็ต้องตายหมด ปัจจุบันนี้วางก่อน จบก่อนแล้วไปเริ่มต้นใหม่ ด้วยความไม่ประมาท
บางทีนะครับ ทั้งทั้งที่ก็รู้นะครับว่า เราก็ต้องปฏิบัติไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆครับแต่ใจก็คืออยากก็ละอยากจะละกายสังขารอะไรเหมือนกันนะครับก็เลยแบบอยากจะฝึกแบบเข้มข้นทั้งวันทั้งคืนเลยพี่อาจารย์
อืมก็ใจเนี่ยมันหลอกเรา ก็ใจนี้มันของใครล่ะ
ก็ของเราเนี่ยครับ
มันอยู่ตรงไหนของเราความคิดเป็นของใครล่ะ
จริงๆก็ไม่มีครับ
เออนั่นแหละ ไอ้ตัวที่รู้ความคิดว่าไม่มีไอ้ตัวจริงๆก็ไม่ใช่เราว่ามันจริงๆมันเป็นสิ่งที่สมมติแสดงเฉยๆว่ามันจริงๆจริงๆไม่มีอะไรจริงเลยมันหลอกๆทั้งนั้นแหละ ใช่หรือเปล่าเพราะมันไม่เที่ยงนั่นเอง
ใช่ครับ
นี่คือสังขาร ทั้งหมดเลย โยมต้องรู้ว่าโยมกำลังแสดงอะไร โยมกำลังใช้อะไร โยมกำลังใช้สัญญาและใช้สังขารอยู่ขณะนี้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
นั่นแสดงว่าโยมกำลังโดนมันหลอก ปฏิบัติให้มันเบื่อ ใช่ไหมนะ โยมเบื่อหรือยังนะ
ยังไม่เบื่อ
ยังไม่เบื่อ แสดงว่ายังเห็นโทษ
ก็ยังรู้สึกว่าปฏิบัติน้อยครับก็เลยแบบอยากปฏิบัติแบบแบบเข้มข้นทั้งที่ที่เมื่อกี้บอกว่าไม่เบื่อนะจริงๆมันก็ไม่จริง
อืม อืม เนี่ยมันเบื่อไม่จริง และก็ไม่เบื่อไม่จริง นั่นคืออาการทั้งหมดทุกๆอาการเนี่ยน่าเบื่อ แต่มายังเบื่อเลยเนี่ย ฟังโยมแล้วมาก็เบื่อ โยมนี่เบื่อของโยมอีกเหรอ อาตมาอธิบายตลอดว่าเนี่ยสังขารมันเป็นของโยมหรือเปล่า โยมก็ยังไม่เบื่ออีก แต่ท่านที่มาเบื่อของโยมนั่นเนี่ย ไม่เห็นโทษแล้วโยมกำลังใช้สังขารหลอกตัวโยมเองและโยมก็ใช้สังขารมาหลอกอาตมาอยู่เนี่ย แล้วสังขารมันเป็นของใครล่ะ ไม่ได้เป็นของใคร
ไม่ใช่ของใครครับ
งั้นอย่าไปเชื่อมันระงับสังขารเสีย ระงับความยึดมั่นถือมั่นต่อสังขาร จะใช้สังขารก็ต่อเมื่อใช้ด้วยเหตุด้วยผล สังขารมันแสดงออกตลอดเวลาแต่เราไม่ดำริต่อสังขารมันก็จบตรงนั้นตรงที่เราไม่ดำริ ต่อมัน ปล่อยมันแสดงไป เพียงแค่รู้ซื่อๆ เพราะเราทำอะไรสังขารไม่ได้เราดับสังขารไม่ได้ เราบังคับสังขารไม่ได้สัญญาเราก็บังคับไม่ได้ มันมีหน้าที่จำแล้วก็เชื่อไม่ได้ด้วย ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับขอบคุณพระอาจารย์มากครับ
อืม
ก็จะปฏิบัติตามแนวทางของพระอาจารย์ตลอดไปครับ
อืม เดี๋ยวเราไปก็คอร์สดีกว่างั้นก็
นมัสการค่ะหลวงพ่อ
อืม
มาครั้งแรกเลยค่ะ แล้วก็ไม่เคยปฏิบัติที่ไหนเลยค่ะ ที่นี่ที่แรกเลย
อืมดีดี
ก็ มาตกใจค่ะหลวงพ่อว่าทำไมธรรมะมันเรียบง่ายขนาดนี้อะค่ะ ตอนแรกเห็นคนอื่นเขามีทางที่แบบซับซ้อนกว่านี้
อืม
ดูดู advance กว่านี้เยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
พอมาเจอหลวงพ่อก็เลยตกใจว่าแบบ ทำไมง่ายจัง แล้วก็แต่ตอนแรกก็ไม่เชื่อต้องขอโทษด้วยนะคะ
อืม
วันแรกไม่เชื่อเลย แล้วก็พอหลวงพ่อเทศให้ฟังวันแรก ไอ้คำถามที่หนูเตรียมเตรียมมานะคะ
อืม
มันตอบหมดเลย
อืมอืม
ตอนนี้หนูก็เลยไม่ได้มีคำถามอะไรแล้วค่ะ แล้วก็ วันแรกที่ทุกคนเล่าให้ฟังเรื่องหลวงพ่อกอดดอกบัวจะขึ้นรถอะค่ะ
อืม
หนูก็อยากเป็นดอกบัวนั้นค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่
อืม
ไม่ได้ไม่ ไม่เห็นดอกบัวเลยด้วยซ้ำไม่เห็นหลวงพ่อบนรถนั้นด้วย
อืมไม่ ใช่
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่มี มันไม่มีอะไรเลยนะ
มันไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่
เราก็ไม่มีโยมก็ไม่มีรถก็ไม่มีดอกบัวก็ไม่มีเลย
ไม่มี ไม่มีอะไรเลยแต่หนูเห็นเห็นแต่ทางที่หลวงพ่อเทเททางไว้ให้หนูแล้วแล้วก็
อืม อืม
มีป้ายบอกอีกต่างหากว่านี่ทางออกจริงๆนะโยมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าหนูไม่เชื่อ มัวแต่ถามคำถาม หนูไม่ก้าวหนูคงไปไหนไม่ได้แล้วล่ะหนูก็เลยคิดว่าไม่
อืม อืม มันง่ายมันง่ายไหมล่ะ
ไม่คงไม่ มันง่ายขนาดนี้เลยเนาะ
เนี่ยมันง่ายขนาดนี้แหละแต่คนที่ปฏิบัติมานาน มันจึงไปได้ยาก
อ๋อ
เพราะสัญญาเยอะ เครื่องไม้เครื่องมือเยอะ หมายไว้เยอะว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้
งั้น
แต่คนไม่เคยฟังไม่เคยปฏิบัติเนี่ยกลับเห็น คนที่สอนยากมีสองประเภท คนที่โง่มากกับฉลาดมาก คนไม่มีข้อมูลมาก่อนเลยเนี่ยกลับสอนง่าย เพราะไม่มีสัญญาไปข้อเปรียบเทียบ เข้าใจแล้วว่าไม่มีอะไรเลย ใช่ไหม
เดี๋ยวกลับไปหนูก็จะไปอยู่กับโลกสมมุติกับร่างสมมุติหนูไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะหลวงพ่อ
นั่นแน่ ไม่ต้องถามเลยแค่นี้ก็รู้แล้วว่าอะไรคือสมมุติ ทุกอย่างเป็นสมมุติทั้งหมด ใช่ไหม เราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนไม่เคยได้ยินได้ฟังแบบนี้มาก่อนใช่ไหม เนี่ยได้ยินครั้งเดียวก็รู้แล้วว่าอะไรคือสมมุติ ใช่ไหมล่ะ แต่เราก็เลือกอยู่กับสมมุติต่อไปอย่างปลอดภัย โดยที่ไม่ยึดสมมุติปล่อยสมมุติเป็นเรื่องสมมุติไป เพราะเราไม่มีอะไรเลยเพราะเราคือวิมุตติอยู่แล้ว แต่นี้เราเข้าใจได้ยังว่าอะไรคือวิมุตติอะไรคือสมมุติสมมุติคือสิ่งที่มีทั้งหมด ที่เรียกได้หมายได้เห็นได้แสดงได้ แต่วิมุตติไม่มีอะไรเลยนั่นจึงเรียกว่าวิมุตติทำไมถึงเรียกว่าวิมุตติเพราะมันไม่มีอะไรเลย ใช่ไหมล่ะ ที่มีทั้งหมดคือสมมุติ เข้าใจยัง ความเข้าใจนี่ก็เป็นสมมุติ ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะขอขมาด้วยนะคะ
สาธุ